สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน รายการสองยามวันนี้ ได้รับ ความกรุณาเป็นอย่างสูงจาก ผู้ใช้นามปากกาว่าขลุ่ยบ้านข่อย ให้มาเล่าเรื่องสะกดรอยปอบ ให้กับผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพทุกท่านได้รับฟังกัน รายการสองยามก็ใคร่ขอขอบพระคุณขลุ่ยบ้านข่อยไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ เหตุการณ์หลอนเรื่องสะกดรอยปอบ ต้องบอกว่าเวลาล่วงเลยมากว่า10 ปีแล้วเหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในเกษตรเจ้าคุณทหารโดยตรง แต่มีบุคคลในคณะเป็นตัวเอกของเรื่อง แม้เรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นมานานมากแล้วแต่เหตุการณ์นี้ ผมยังจำได้ดีเพราะตัวเองทำหน้าที่เป็นหมอผีเสียเอง ตั้งแต่รุ่น1ถึงรุ่น5ของเกษตรเจ้าคุณทหาร จะมีนักศึกษาหญิงมาเรียนไม่น่าจะถึง10 คน รุ่นหนึ่ง ผู้หญิงที่ผมรู้จักก็มีเพียงพี่สมพรส่วนรุ่นผมรุ่น5ไม่มีผู้หญิงเลยสักคน แต่พอรุ่น6เป็นต้นมาจะมีผู้หญิงเข้าเรียนและเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น เรื่องราวนี้ได้เกิดขึ้นกับรุ่นน้องรุ่น8รุ่นนี้มีนักศึกษามากพอควรเกือบ300 คน กลุ่มนักศึกษาประกอบด้วยเด็กจากทางภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนพะเยา แล้วก็ภาคกลางมาจากนครสวรรค์ลพบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีทางภาคใต้ตั้งแต่ชุมพรนครศรีธรรมราชจดนราธิวาส และกลุ่มอีสานแต่ละกลุ่มก็จะรวมตัวกันไปเช่าบ้านเป็นห้องเป็นหลังหอพักที่อยู่ใกล้ที่สุดคือหอตาโคง พวกเราเรียกกันอย่างนั้น หอพักนี้อยู่ตรงข้ามโรงงานฟุตบอลไทยติดกับสะพานสูง ทางลงคณะเทคโนโลยีการเกษตร สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผมค่อนข้างสนิทกับกลุ่มน้องๆทางภาคเหนือคือกลุ่มเด็กเชียงใหม่ที่สนิทมากที่สุดก็คือไอ้เตอร์ เด็กเกษตรของเราส่วนใหญ่สมัยนั้นพักที่การเคหะ ซึ่งมี2แห่ง แห่งแรกคือบริเวณฝั่งด้านที่ทำการไปรษณีย์ลาดกระบัง และอีกแห่งคือการเคหะที่วัดสาม เยื้องๆปากทางเข้าวัดลาดกระบัง เมื่อผมสนิทกับไอ้เตอร์เวลาน้องๆเด็กเชียงใหม่มีกิจกรรมที่บ้านเช่นจัดงานเลี้ยงงานวันเกิดเขาก็จะชวนผมไปร่วมงานสังสรรค์อยู่เสมอๆที่หมู่บ้านการเคหะวัดสาม แยกสามคือบ้านเช่าของน้องๆ บ้านพักหลังนี้เป็นบ้าน2ชั้นกว้างขวางพอควร ด้านล่างโล่งด้านบนกั้นเป็น2ห้อง ในบ้านหลังนี้พักกันทั้งหมดเป็นชาย4หญิง6เราอยู่กันแบบพี่น้อง กลุ่มนี้เป็นเด็กจบม.ปลายจากโรงเรียนยุพราชพัฒโนไทยเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นไอเตอร์พี่ใหญ่ในกลุ่มจบมงฟอร์ด ชีวิตความเป็นอยู่ของน้องๆเรียบง่ายผมเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ กับทุกๆหอพัก แต่กลุ่มนี้เป็นพิเศษมากกว่ากลุ่ม กินนอนเที่ยวกับเด็กกลุ่มนี้น้องๆผู้หญิงใน6คนมีแมรี่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใคร น้องๆผู้หญิงน่ารักทุกคนที่เด่นสุดและสวยที่สุดก็คือเชอรี่ เชอรี่มีอดีตเป็นดรัมเมเยอร์จากโรงเรียนวัฒโนไทย ก็ไม่แปลกเลยครับที่พี่ๆและเพื่อนๆในรุ่นจะมาจีบ ในปีแรกๆทุกคนรักแนบแน่นกันมากไม่มีปัญหาความขัดแย้งกันเลย แต่พอแมรี่เริ่มพบหากับเพื่อนชายในรุ่นเดียวกัน ก็มักจะมีพฤติกรรมแปลกๆที่ไม่เหมือนแต่ก่อน ทุกๆช่วงเย็นประมาณ5 โมงหลังเลิกเรียนน้องๆผู้หญิงจะไปจ่ายตลาดที่หัวตะเข้หาซื้อของที่ต้องการมาทำกับข้าวมื้อเย็นและมื้อเช้าที่บ้านพัก บ้านพักเราไม่มีไฟฟ้าใช้ เหตุผลก็เพราะเจ้าของบ้านไม่ไปจ่ายค่าไฟก็เลยถูกงดจ่ายกระแสไฟฟ้า แต่นั่นมิได้เป็นปัญหาต่อการอาศัยของเราเพราะเวลาจะรีดผ้าเราก็แอบไปลักต่อไฟมาใช้ ช่วงเย็นเป็นช่วงที่ทุกคนมีความสุขมาก ที่หน้าบ้านมีเสาไฟฟ้าพอดีเที่ยวที่เราก็ซื้อเน็ต หรือตาข่ายมาขึงเพื่อเล่นแบดมินตันกัน เป็นการเอาเหงื่อ ฝ่ายปรุงอาหารก็มีทั้งชายและหญิงช่วยกันคนละไม้คนละมืออาหารหลักของคนเหนือก็คือข้าวนึ่ง ก็คือข้าวเหนียวนึ่งเลยแหละครับมีน้ำพริกอ่องน้ำพริกนมแคบหมูที่เอามาจากเชียงใหม่แล้วก็นึ่งผักต่างๆมีแกงแคหรือผัดผักต่างๆได้เปิบกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา โอ้จาดล้ำ อร่อยมากเลยครับข้าวเพิ่งนึ่งสุกใหม่ๆกับข้าวตั้งกลางวงพี่ๆน้องๆจิ้มกันคนละหนบคนละนับได้อรรถรสไม่เบา ทุกๆมื้อจะขาดเพียงแมรี่เพียงคนเดียวเท่านั้น ระยะแรกๆเพื่อนๆไม่ได้เอะใจเพราะเขาคบหากันมาตั้งแต่เรียนมัธยมต้น ย่อมรู้นิสัยใจคอกันเป็นอย่างดี ทุกคนลงมติว่าก่อนกินข้าวต้องเก็บกับข้าวให้แมรี่ไว้ต่างหากเพราะเวลาเธอกลับมาถึงจะได้มีกิน แรกๆพอเธอกลับเข้ามาบ้านเธอก็จะกินข้าวเป็นปกติ แต่ระยะหลัง ข้าวและกับข้าวที่เก็บไว้ในตู้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ทุกคนถามด้วยความห่วงใยเธอก็ตอบว่ากินจากนอกบ้านมาก่อนแล้ว หลายครั้งที่กลุ่มเพื่อนผู้ชายมีข้อสังเกตเกี่ยวกับพฤติกรรมของแมรี่ คือช่วงหนึ่ง ที่ไอเตอร์เสนอว่าวันนี้จะทำลาบดิบหรือลู่กินกัน แมรี่มักจะสนใจทั้งที่อาหารประเภทนี้เป็นอาหารขาวจัดมีเลือดสดๆผู้หญิงในบ้านทุกคนจะไม่แตะต้องเลย แต่บางครั้ง นฤมลก็จะลองตักลูกเพียงเล็กน้อยแตะแตะปลายลิ้นแล้วก็หยุด ส่วนแมรี่อดีตดรัมเมเยอร์ตักซดเลือดสดๆซดเอาซดเอาจนผู้ชายในวงต้องมองหน้ากัน สรุปว่า เมื่อไรที่ผู้ชายทำอาหารคาวจัด ที่เป็นของดิบๆแมรี่จะต้องเข้ามาร่วมแจมด้วยทุกครั้ง และด้วยเหตุที่ในบ้านไม่มีไฟฟ้าเราก็เพียงแต่จุดเทียนให้แสงสว่างอากัปกิริยาของแมรี่ที่แสดงออกจึงเห็นไม่ชัดเจนดูเขาจะมีความสุขกับบ้านที่ไม่มีแสงไฟฟ้า เพื่อนในบ้านหลายคนเสนอว่าต้องไปขออนุญาตใช้ไฟฟ้า แต่ดูเหมือนแมรี่จะไม่ค่อยเห็นด้วยเธอบอกว่าอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้ว เพื่อนผู้หญิงก็เริ่มมีความรู้สึกว่าแมรี่เปลี่ยนไปมากทั้งๆที่เธอไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน จากที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นแมรี่กินของดิบๆอย่างอร็ดอร่อยต่างก็วิเคราะห์กันไปว่าเธออาจแพ้ท้องจึงหารือกันว่าให้เพื่อนผู้หญิงในกลุ่มลองถามดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมตอนนี้จึงชอบกินของดิบๆซึ่งแต่ก่อนเมรี่ไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างนี้ เหตุการณ์ครั้งสำคัญ ก็คืนหนึ่ง เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเมื่อคืนหนึ่งขณะที่ทุกคนหลับไปแล้วแมรี่ได้ตื่นขึ้นมากลางดึกและลงมาที่ห้องครัวเพื่อนเพื่อนผู้หญิงไม่มีใครสนใจนึกว่าเขาคงมาลงมาปลดทุกข์ สักครู่ก็คงจะขึ้นไปนอนต่อ ครึ่งชั่วโมงต่อมาเพื่อนในกลุ่มได้ลงมาเข้าห้องน้ำ ฉับพลันทันใดก็เห็นแมรี่กำลังกินไก่ดิบๆทั้งตัวอย่างอร็ดอร่อยทั้งคู่ผงะเมื่อสายตามาประสานกันแมรี่ก้มหน้าและไม่ยอมสบสายตาเธออีกเลย เอามือปาดริมฝีปากที่เต็มไปด้วยคราบเลือด แล้วเอาไก่ที่เหลือวางลงใส่จาน เดินออกจากบ้านไปท่ามกลางความมืด ทุกคนในบ้านตื่นขึ้นมาเพื่อจะไปตามแมรี่กลับมาบ้านแต่พยายามหาเธอเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาก็ไม่กล้าสบตาพวกเพื่อนๆอีกเลย2 เดือนต่อมา เจ้าของบ้านที่ให้นักศึกษาเชียงใหม่เช่ามีปัญหาไม่ได้ค้างชำระรายงวดกับการเคหะ จึงถูกการเคหะยึดบ้าน นักศึกษากลุ่มเชียงใหม่จึงจำเป็นต้องไปหาบ้านเช่าหลังใหม่บริเวณหลังวัดสาม ก็คือวัดลาดกระบัง การเดินทางมาที่บ้านพักใหม่ค่อนข้างน่ากลัว นอกจากจะเปลี่ยวและอยู่ในเขตวัดแล้ว บริเวณบ้านที่ไปอยู่ก็เต็มไปด้วยป่ากล้วย ละแวกนั้นมีบ้านเพียง2 หลังช่วงกลางคืนจึงเงียบวังเวงจนน่ากลัว ด้วยความจำเป็นจึงทำให้น้องกลุ่มเชียงใหม่ต้องพักอาศัยและเมื่อเข้ามาถึงบ้านแล้วทุกคนก็จะไม่ได้ออกไปไหนอีกเลย แมรี่ยังคงเป็นสมาชิกในกลุ่มเหมือนเดิม เพื่อนๆทุกคนพยายามลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น เชอรี่มักไม่ค่อยเข้าร่วมสังคม เหมือนตอนที่มาเรียนใหม่ๆ เขามาพักอาศัยนอนบ้างส่วนอาหารการกินก็มักจะซื้อหรือกินจากข้างนอกบ้าน คืนเดือนมืดคืนหนึ่งขณะที่เงียบสงัด ค้างคาวต่างออกหากินกันขวักไขว่ บริเวณนี้เป็นสวนกล้วยและชมพู่ทุกคนในบ้านอยู่ในอาการหวาดกลัวเพราะต้นกล้วยถูกลมพัดไหวเอ็นไปมาเสียงใบตองแห้งดังแกรกกรากตลอดเวลา น้องผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดจู่ๆก็ตะโกนร้องกรีดแล้ววูบหลับไปทุกคนต้องช่วยกันปฐมพยาบาลไอ้เตอร์ไปตามผมที่บ้านหลังหนึ่งที่การเคหะเพราะรู้ว่าผมมักจะมานั่งดื่มเหล้าที่บ้านตะหนุยนักศึกษาจากรามคำแหงคนลำพูน คืนนั้นผมกับหนุ่ยดื่มเหล้าจนมีความกล้าและไม่กลัวหน้าไหนทั้งสิ้นรีบเดินไปบ้านพักของน้องๆ ขณะที่ต้องผ่านป่าช้าวัดสาม แต่อย่างที่บอกแล้วครับพอเราเข้าป่าความกลัวผีกลัวสางก็ไม่มีแล้วเราเป็นพี่ที่อาวุโสว่าใครต้องแสดงความกล้าให้น้องๆเห็น เกิดอะไรขึ้นเหรอไอ้เตอร์ผมถามขณะเดินมาระหว่างทาง ไม่รู้ที่พี่ครุยจู่ๆไอ้มนมาร้องกรี๊ดขึ้นมาแล้วก็หลับไป ผมมองเชิงวิทยาศาสตร์ว่าน้องคนนี้คงเครียดหรืออาจไม่สบาย เมื่อเดินผ่านป่ากล้วยลมพัดจนใบกล้วยสั่นพลิ้วไปมาต้นกล้วยโอนเอ็นด้วยแรงลมไอเตอร์ส่องไฟฉายไปมาเพื่อได้เห็นเส้นทางเดิน สิ่งที่ผมกลัวมากกว่าอย่างอื่นก็คืองูเห่า และอึดใจต่อมาก็มาถึงบ้านที่มันอึมครึมแม้จะมีคนอยู่เกือบ10 คนก็ตาม แต่จำนวนคนมันไม่ได้ช่วยให้คลายความน่ากลัวไปได้เลย คนที่อยู่ในบ้านต่างช่วยกันพัดวีเอายาดมเอาน้ำเย็นมาลูบหน้าให้เพื่อน มนค่อยๆลืมตาขึ้นมองพวกเราอย่างงงงวยทุกคนดีใจที่ผมมาทันเหตุการณ์น้องๆผู้หญิงดูหวั่นๆว่าที่บ้านหลังใหม่จะต้องมีอาถรรพ์อะไรเป็นแน่ ทุกคนไม่มีใครกล้าหลับนอนได้เลยจนใกล้ตี 3แมรี่ก็โผล่มาที่หน้าต่างทำให้ผมใจหาย และหายเมาเป็นปลิดทิ้งเฮ้ยไอรี่ มันเดินมาคนเดียวได้ยังไงทั้งๆที่ดึกสงัดอย่างนี้และเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวผมพูดอย่างฉงนใจในกลุ่มเพื่อนๆชายที่มาจากเชียงใหม่ลงมติว่า เดี๋ยววันนี้พวกเราจะต้องจัดการกับไอ้แมรี่ให้เรียบร้อย ซึ่งจริงๆแล้วเราเคยได้วางแผนที่จะเอาเครื่องรางของขลังไปสวมที่คอแมรี่กันอยู่แล้ว หนึ่งในเพื่อนชายเดินไปเปิดประตูให้แมรี่เขาเดินเข้าห้องแล้วปิดประตูเงียบ พวกเราเดินขึ้นไปที่ห้องพักแมรี่พร้อมเคาะประตูห้อง ไอรี่เปิดประตู พวกเราตะโกนร้องบอกคนอยู่ข้างในก็ตะโกนร้องออกมาว่ามีอะไรค่อยคุยกันพรุ่งนี้ เอาตกลงพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ทุกคนอ่อนล้าเมื่อยเพลียผลอยหลับไปรวมทั้งตัวผมด้วย และทุกคนก็กลับไปนอนผลอยหลับไป ด้วยความเหนื่อยหน่ายและอ่อนเพลีย แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างต้นกล้วยยังพลิ้วไหวกลุ่มผู้หญิงต้องตื่นมาหุงหาอาหารตามปกติ เขาพยายามเดินหาเนื้อวัวที่ซื้อมาจากตลาดเพื่อจะมาทำอาหารพื้นเมืองเหนือ เอ๊ะมันหายไปไหนไอ้เตอร์บ่นเสียงดังเมื่อหาจนแน่ใจว่า มันไม่เหลือให้ปรุงอาหารเช้านี้แล้วจึงนึกขึ้นมาได้ว่ามีจำเลยที่น่าสงสัยอยู่คนหนึ่ง ลองไปที่ห้องไอลี่สิไอเตอร์ ขึ้นไปเรียกไป แมรี่แมรี่แมรี่แต่เรียกเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ เนื้อวัวหายคนก็หายมันเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เราเตรียมเอาพระคล้องคอเอาผ้ายันมาปิดหน้าห้องแมรี่ก็ไม่อาจจะทำได้เพราะเหมือนเขารู้ตัวว่าพวกเรากำลังจะมาดำเนินการปราบผีเขาจึงหนีและจากนั้นแมรี่ก็ไม่ได้มาพักกับกลุ่มเด็กเชียงใหม่อีกเลย มีข้อสงสัยที่ยังไม่ได้รับคำตอบว่า 1. ทำไมแมรี่จึงกินไก่ดิบๆทั้งตัว 2. ทำไมแมรี่จึงเก็บตัวและไม่สุงสิงกับเพื่อนๆ 3. ทำไมแมรี่จึงไม่ชอบแสงสว่าง 4. ทำไมแมรี่จึงกล้าที่จะเดินคนเดียวในที่มืดๆทั้งเปลี่ยวทั้งน่ากลัว และ 5. ทำไมวันที่เขาเข้าบ้านตอนตี 3เนื้อวัวจึงหายไปพร้อมๆกับเขา เขาเป็นปอบหรือไม่ ซึ่งทุกคนก็เชื่ออย่างนั้นแต่ผมไม่เชื่อ แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับเชื่อหรือไม่ โชคดีจากรายการสองยามและขอขอบพระคุณขลุ่ยบ้านข่อย โชคดีมีความสุขทุกๆท่านพบกันใหม่ตอนหน้าครับ